โอโอ
มากเส้นตรงมากคืออะไร
โอโอ ด้วยเส้นดวงนะฮะ มันมีทรัพย์เนี่ยไหลออก เมื่อไหร่มีเงินสดจำไว้จะมีคนมาช่วยใช้
โอ้
หรือมีเหตุจำเป็นเช่นรถเสีย บ้านต้องซ่อม แม่ป่วย น้องสาวไปเรียนต่อหาเหตุตลอดเวลาจำไว้
ตายแล้ว อืม
ดูซิว่าดวงจริงไหมใช่ไหม
ทำไมมันถึงแม่นได้ขนาดนี้ครับพี่โบ
เอาจริง เมื่อชีวิตติด bug ให้พี่ Jumbo เคลียร์ bug ทั้งการเงิน การงาน การใช้ชีวิต พี่ Jumbo รับเคลียร์ให้หมดทุก bug สวัสดีค่ะ Jumbo เคลียร์ Bug episode พิเศษพิเศษ ไม่รู้ใช่ไหมพิเศษยังไง
<laughs>
เลอะเทอะเลอะเทอะมากๆ เนื่องจากพี่เป็นอดีตที่ทำงานธุรกิจการเงิน สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรู้ในการทำธุรกิจการเงินคือเรื่องของดวง เรื่องของลายมือลูกค้า เรื่องของทรง พี่ก็เลยมีความชอบส่วนตัว ซึ่งความซวยบังเกิดเพราะน้องดันรู้เด็กรุ่นใหม่นะคะ เป็นเด็กวิทยาศาสตร์แต่ชอบมากคือไสยศาสตร์
ใช่ค่ะ
มาแนวมูพอรู้ว่าพี่แอบดูลายมือเป็น เฮ้ยจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่พี่เลยบอกมาดูเล่นๆกันไหม เราก็เลยมี episode พิเศษให้พี่ตูน ให้พี่
บิวค่ะและพี่ก้อยค่ะ
บิวแล้วก็พี่ก้อย นะคะ วันนี้ก็มาลองดูว่าไอ้ดวงมือเป็นแบบนี้เนี่ย เราอย่าโทษดวงเนาะ ดวงอาจจะบอกว่าเราเก็บเงินไม่ได้ แต่มันมีวิธีแก้เคล็ดขัดยอก มันต้องรู้ว่าทำยังไงถึงโอ้เงินไม่อยู่ก็จริงแต่เราก็ออมได้อยู่ดี เงินดวงมือเนี่ยมันคิดมากคิดเครียดกำไรก็เครียดขาดทุนก็เครียดทำยังไงเราถึงจะปรับปรับทรงปรับดวงนะอย่าไปยอมแพ้ต่อดวง
อ่า
เราต้องสู้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเริ่มที่ดวงของใครก่อน บอกแล้ว episode พิเศษสาระไม่มีเน้นบันเทิง
พี่ตูนค่ะพี่ตูนก่อนเลย พี่ตูนเลยค่ะ พี่ตูนก่อนเลย
พี่ตูน ไม่เคยดูมือกันมาก่อน
เริ่ม
ไม่เคยจับต้องเนื้อตัววันนี้เป็นครั้งแรก
จับไม้จับมือ
มา ขอดูแบบมั่วๆ
มาเลยครับ
อุ้ยตาย เอาอีกมือสิจ๊ะ ใครก็ดูกันมือเดียว
อ้าว
เรือมันต้องสองแคม แคมเดียวไม่ได้
ดูตามมากเส้นตรงมากคืออะไร
โอ้โอ โอ้โอ ตาย
อย่าบอกนะว่าฉันจะตาย
เส้นขาดมากเลยอะ
ในวันพรุ่ง
ดื้อด้านนะเราอะ เป็น
เฮ้ย
อุ้ย
คนเชื่อมั่นตัวเองสุดๆใครทักใครสอนใครพูดอะไรก็จ้าค่ะ
อื ม
ขอบคุณฮะ
แต่
แล้วไม่ทำ
อ่า
มี myself and I is you
<laughs> ถึงได้มีความเจ็บปวดมาจนถึงทุกวันนี้
รวดร้าวเลยเนี่ย ทำไมเส้นขาดขนาดนี้
อ่า
อุ้ย
ทำไมเส้นชัดขนาดนี้
แปลว่าอะไรพี่บอ เส้นขาดแปลว่าอะไร
เส้นขาดนี่คือ
ไม่ใช่ชะตาใช่ป่ะที่ขาด
อย่าไม่ใช่ชะตาที่ขาด อย่าไปตบใครเขาเลยนะโหมือไม้หนักตีนหนักมาก
อืม อืม
แล้วล่องนิ้วล่องมือเนี่ยน่ากลัว น่ากลัวคือมันไหลออกทุกเม็ดทุกรู
อืม
อือหือ
<laughs>
ดวงคนแบบนี้นี่นะท่านดูท่านดูนี่นะเส้นไหลลงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมลงทะเลลงทะเล ถ้าใครเห็น
นั่นหมายถึงเงินเราไหลลงเหรอพี่
เงินถึงไม่อยู่ด้วยเส้นดวงนะฮะมันมีทรัพย์เนี่ยไหลออก
อืม
ล่องมือเนี่ยมันทำให้เก็บ
ตายห่า
ไม่อยู่งำไม่อยู่แต่ดวงอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าเก็บไม่ได้หาไม่เป็นไม่ใช่ยิ่งหาเก่งยิ่งต้องเก็บแต่วิธีเก็บต้องอย่าเก็บเงินสดไว้กับตัวการซื้ออสังหาเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว
อืมอืม อ๋อ <laughs>
อืม
การหาภาระระยะยาวให้ชีวิตเช่นซื้อประกันแล้วต้องส่งทุกปี
อ่า
อืม
ทำการสะสมการลงทุนในหุ้นหรือลงทุนในตราสารหนี้โดยเป็น
อืม
ดี ซี เอ ซื้อกองทุนรวมเห็นไหมเราพูดกันมาหลาย episode อันนี้ก็เป็นอย่างเพราะว่ามันสร้างวินัยที่ต้องเก็บทุกเดือน
นี่พอพูดเรื่อง ดี ซี เอ แล้วคือรู้เลยว่านี่ดื้อ เพราะว่าไม่ไม่ยอมซื้อ
ดื้อ
ดี ซี เอ
เนี่ยถ้าไม่ซื้อนะท่านอย่าไปฝืนกับดวงชะตา
<laughs>
ความโชคร้ายของคนที่มีดวงที่เม็ดเงินไหลเล็ดลอดเนี่ย
อืม อืม อืม
ก็ต้องรู้ตัวเอง
อืมนี่
เราฝืนดวงไม่ได้นะแต่เราฝืนวิธีการ
พี่โบ้แล้วนี่คือดื้อมาตลอด คือเวลาใครพูดเรื่อง ดี ซี เอ นี่ก็จะแบบว่า โอ๊ย ไม่เชื่อไม่เอาเออ
อ่ะไม่เชื่อถ้าเชื่อไปเมื่อสิบปีป่านนี้รวยแล้วนะ
ป่านนี้เราก็ ตอนนี้เราก็ยังอยู่บนสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง
เออ
เราก็อยู่แต่แต่ไม่เป็นไรค่ะไม่มีอะไรแก้ไขไม่ได้ทีนี้ดวงของคนนี้เนี่ยเนื่องจากเขาเก็บเงินไม่ได้เพราะมันมีเหตุให้ต้องใช้เมื่อไหร่มีเงินสดจำไว้จะมีคนมาช่วยใช้
ต่างประเทศ
โอ้
หรือมีเหตุจำเป็นเช่นรถเสียบ้านต้องซ่อมแม่ป่วยน้องสาวไปเรียนต่อหาเหตุตลอดเวลาจำไว้ดูซิว่าดวงจริงไหมใช่ไหม
ตายแล้ว อืม ทำไมมันถึงแม่นได้ขนาดนี้ครับพี่โบ
จริงดวงท่านมันเป็นเช่นนั้น
<laughs> พอเริ่มจะมีตังอะไรสักนิดสักหน่อยก็รถเสีย
มีเหตุ
อืม
ดวงเช่นนี้ท่านจึงจำเป็นต้องหาภาระที่เหลือออกไปให้หมดก่อน
ใช่ อืม
แล้วจึงใช้จำเป็นเท่าที่ใช้
อืม
เพราะดวงอย่างนี้เป็นดวงที่เก็บเงินไม่ได้
เดี๋ยวก่อน อย่างนี้หมายความว่าถ้าเกิดเรามีตังเราต้องมี เราต้องไปเปิดบัญชีบัญชีหนึ่งเพื่อฉุกเฉินอะไรอย่างงี้ป่ะพี่โบ
ไม่ถ้าเรามีเงินก้อนเรารู้เลยว่าหนึ่งเราจะทำ contractual contractual คือบัญชีที่ฝากประจำทุกเดือน
อืม อืม
วันที่ยี่สิบห้าของทุกเดือนฝาก ห้าพัน
อืม
เรารู้แล้วภาระที่หนึ่งคือ ห้าพัน บาท
อืม
อันที่สองเราตัด ดี ซี เอ กองทุนรวมพอกองทุนรวมเราชอบพูดนี่นาเพราะเราชอบเสียวสูงดังนั้นการเสียวสูงของพี่ตูนลงกองทุนหุ้น
<laughs> อืม
ต่างประเทศ ห้าพัน บาททุกเดือนวันที่สามสิบอ้าวรู้แล้วภาระที่สอง
ยอด
อืม
เวลาท่านได้ หนึ่งแสน บาทมาท่านมีสี่ภาระกองทุน
อี ที เอฟ
อี ที เอฟ ไอ้ บิตคอยน์
อืม
คุณไปซื้อประกันสุขภาพเดี๋ยวนี้ใครจะดูแลเราถ้าเราไม่ได้ทำ
อืม
full time เขาไม่ชอบ full time คนนี้เขาเป็น part time job เขาเป็น freelance คำว่า freelance ก็มีความเสี่ยงเรื่องการไม่มีระบบประกัน
ใช่
ไม่มีใครดูแลเราเราต้องดูแลตัวเองค่ะการดูแลตัวเองหมายความว่าต้องมีความ secure ต้องมีความมั่นใจ นะใน episode ก่อนๆหลายๆคนบอกว่าถึงให้มีเงินถึงให้มีงาน แต่ขาดความมั่นใจในการใช้ก็ไม่กล้าใช้ พี่ตูนต้องสร้างความมั่นใจในการใช้ชีวิต มี security เรื่องการเงิน มี security เรื่องประกันสุขภาพสำคัญนะพี่ตูนสำคัญ แต่ดวงมือของพี่ตูนนี้มีความน่าอิจฉายิ่งนักค่ะน้องๆไม่ใช่
เรื่องความรักป่ะครับเรื่องความ
ดื้อด้านขนาดนี้ความรักคงเอาไม่อยู่หรอก เข้าใจไหมใครๆก็ไม่ดีกว่าฉันใครๆก็ไม่เก่งกว่าฉันฉันคือคิง ฉันคือควีน
โอ้ย
แม่หยั่ว
เข้าใจไหมแต่ดวงอุปถัมภ์เขาดีมาก
อืม อุ้
เอ้ย
อุ้ยตายแล้ว
ย
คนแบบนี้นี่ตกน้ำก็ไม่ไหลตกไฟก็ไม่ไหม้เข้าใจไหมคะคือมีเมื่อไหร่ก็ตามท่านลองไปดูสังเกตดูใน
อุ้ย
อืม
อดีตชาติการเก่าของการทำงาน คนคนนี้เนี่ยนายรักทุกที่
เดี๋ยวทำไมมันขนาดเนี้ยทำไมพี่ทำไมพี่โบ้รู้เรื่องขนาดเนี้ย
มันจริงไหมอ่ะ มันจริงไหมพี่ไม่เคยคุยกับตูนเลยนะไม่เคยคุยกับพี่แจ๊คอันนี้สาบานต่อหน้าไฟขอให้ฟ้าผ่าตูน
<laughs> <laughs>
ขอให้ฟ้าผ่าตูนไม่ผ่าไม่ผ่าพี่แต่พี่ไม่เคยถามไม่เคยอะไรดูจากเส้นล้วนๆถูกไหมคะแล้วแล้วตรงไหมให้เป็นเปอร์เซ็นต์ดิ
อืม อืมสาธุ ตรง ตรง
ตรงเหรอเห็นไหมหน
ตรง
ตรงแบบหนักแน่นตรงแบบหนักแน่น
หน้าเราอ่ะอ่ะอ่ะคนนี้เขาคันแล้วเขายิกยิกยิกอยู่
แล้วคันมือคือรวยนะคะคัน
ไหนสิจ๊ะนี่นี่ตาบอดหรือว่า
คัน
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ เป็นเป็นใช่ค่ะเป็นผู้เสียหาย
จริงไหมโอ้ยเห็นไหม
เป็นผู้เสียหายในคดีหลอก
อีกศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็คือเราจะไม่แพ้ดวงใช่ไหม
เราอย่าแพ้ดวงอย่าแพ้ดวงจำไว้เลย
อ่า เราจะเราจะไม่ยอมแพ้ดวง
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งคือเธอดื้อ
ทุก
อ่า
อืม
อย่างคือวินัยทุกอย่างคือวินัยถ้าเราสร้างวินัยให้ตัวเองนะ
ไม่ใช่แล้ว อืม อืม
ไม่ไกลเกินฝันรายได้มีเท่าไหร่ก็ใช้นะพี่ไม่ได้ห้ามใช้เพราะพี่เป็นคนใช้เงิน
อืม
พี่เป็นคนใช้ชีวิต
อืม อืม
เงินสำหรับพี่คือกระดาษเอากระดาษมาแลกมาเทรดไปแลกมาลังหนึ่งไปแลกทริปท่องเที่ยวมากลุ่มหนึ่งไปแลกเพื่อนฝูงอยู่ก็ใจไหม
อืม อืมอืม
เงินเนี่ยมันเป็นแค่กลยุทธ์สำหรับพี่นะเพราะตายไปก็เอาไปไม่ได้แล้วจะไปถือเงินไว้ทำไมเยอะๆก็ใช้ต้องใช้แต่ต้องใช้อย่างสมดุลค่ะใช้โดยไม่มีบรรยะบรรยังไม่เก็บไม่ออมเลยจนวันนี้เราบอกเราไม่มีเงินเก็บโอ้โหเสียวนะชีวิตนี่อยู่อยู่บนเส้นด้ายเอามือของหนูมาดูซิเล็บสวยตาสวยนี่
เสียวเลย <chuckles>
โอ
บอดหรือเปล่า
้
ตาสวยแต่มองไม่เห็นค่ะ
ตาไม่บอดตาไม่บอดดูซิเส้นมือเนี่ยสวยเหมือน
แทบจะทนรอไม่ไหวเลย
โอ้โหอะไรเนี่ย
<chuckles>
เส้นมือเด็กผู้หญิงมากๆเลยเส้นมือเด็กผู้หญิงมากๆเลยคิดเยอะไปเปล่าชีวิตเนี่ยควรจะมีความสุขแต่ที่
โอ้โห เครียดเหรอคะนี่เป็นคนเครียด
แต่ที่ทุกข์เป็นคนคิดเยอะเป็นคน
อ่า
ต่อให้เขาชมว่าดีแล้วค่ะน้องงานของหนูเนี่ยเลิศก็ยังกลับไปมันไม่ perfect อะกลับไป rerun ดูแล้วก็รู้สึกว่ามันต้องมีจุดปรับปรุงแล้วบางคนก็พูดเล่นก็ไปคิดจริง
อืม อ
แม่นมากค่ะ
ืม
บางคนพูดจริงดันไปคิดเล่นๆอ้าวเดือด
เอา
เอ๋ย
ร้อน
งง
<laughs>
เดือดร้อนไม่ไม่ไม่แต่เส้นเขาเนี่ยเงินก็เก็บยากมากเคยไหมเคยรู้สึกว่าทำไมฉันไม่มีเงินแบบเป็นก้อนเป็นกำมัน
สับสนไปหมด
อ่า
ต้องหาเหตุหาปัจจัยหายไปอยู่เรื่อยๆแล้วต่อให้หนูตั้งใจเก็บนะคิดว่าปีนี้ตั้งใจจะเก็บ สองแสน บาทเก็บเงินได้หนูมีเหตุมีปัจจัยเหมือนพี่ตูนคนมาช่วยใช้
เหมือนกันเลย
คนแบบนี้วิธีการแก้ดวงคือซื้ออสังหาผ่อนรายเดือน ซื้อประกันผ่อนรายงวด
อืม
ซื้อ ดี ซี เอ ของกองทุนเพื่อให้มีภาระรับผิดชอบ แล้วตัดเงินออกจากตัว ดวงยังมีเหมือนเดิมแต่เงินที่เหลือน้อยลงจะทำให้ภาระรับผิดชอบต่อชีวิตคนอื่นที่เขามายืมน้อยลง
อ่า
คือไม่ต้องไปทำบุญกับอย่างอื่นทำบุญให้ตัวเอง
อ่า ใช
ให้ตัวเองเลย่ค่ะ ให้ตัวเอง
ตัดออกไปตัดออกไป
อืม
แล้วแล้วโดยดวงของหนูเนี่ย
เลย
หนูก็เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง
ค่ะ
มีความคิดอ่านของตัวเองอย่างชัดเจน
ขอแทรกนิดนึงนะครับพี่บิวเป็นผู้กำกับรายการของเรานะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าพี่บิวเป็นผู้กำกับ
แต่วันนี้มาในลุคผู้เสียหาย <laughs> ที่เข้ามาในรายการขออนุญาตพรางตัว
มามามาเคลียร์ bug อันนี้ bug
อ่า
ใช่ใช่
ที่หนึ่งอันนี้ bug ที่สองแล้วนู่น bug ที่สามเห็นไหม
ใช่ค่ะ
อืม
episode ห้าขอเคลียร์ bug ให้น้องๆก่อนก่อนที่เราจะสามคนนี้เราไม่เคยเจอกัน เราไม่เคยคุยกันในเชิงพี่ทำอะไรน้องทำอะไรขอดูเส้นไม่มี
อ่าค่ะ
ไม่รู้ประวัติไม่รู้นิสัยมาถึงก็แบบเอากันขำๆ
มาเลยเซอร์ไพรส์ ค่ะ
เพราะพอเขารู้ว่าเราดูดวงมา
อืม คิดเยอะมีคนช่วยใช้
อ่
ใช
เงิน
่
า
แล้วเงินทองเนี่ยมันมันไหลออกทุกรู
ไหลออกเหมือนกันเหมือนพี่ตูนเลยไม่มี
อีกแล้ว
ใช่
ใคร
เพราะนั้นเนี่ยเด็กรุ่นนี้นะอาจจะเป็นแหมดวงทรงเข้ามาทรงเดียวกันมันถึงคบกันไง
ทรงไหลออก
จริตเขาเหมือนกันศีลเขาเสมอกันเพราะนั้นคนกลุ่มนี้ดูกี่มือเนี่ยใช้เงินเก่ง
จริตไหลออก
ใช่ไหม อยู่กับอนาคตอยู่กับวันข้างหน้า
อืม
โอ้
อยู่กับความฝันอยู่กับความความหวังแล้วเงิน
อืม
อืม
ทองเนี่ยใช้ไปกับเรื่องของประสบการณ์ชีวิต
โอ้
นึกออกไหมไม่ได้คิดจะเก็บไปจนแก่ไม่ได้คือมีไปใช้ไปแต่ที่สำคัญคือต่อให้อยากเก็บดวงของเราเก็บยากดังนั้นจึงต้องหาการสะสมการออมตลอดเวลาให้ชีวิตตัวเองประกันสำคัญบอกเลยประกันสุขภาพสำคัญการเก็บในเรื่องของกองทุนสำคัญมีน้องบางคนเก็บทองเผลอแป๊บเดียวเขาขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ถ้าเราอยู่ใกล้วงแล้วเราละเลยเพิกเฉยคือการเสียโอกาสของตัวเองแล้วความสุขในชีวิตเนี่ยมันอยู่รอบตัวนะคะคุณน้อง
เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณบิวอยู่ใกล้วง
ความยากของน้อง
คุณ
วง
อยู่ใกล้วงแล้วนะคะ
วง
เออ
ใกล้พี่ Jumbo แล้วนะคะตอน
ใช่ไหมคะ
เออ
นี้อยู่ใกล้วงนะคะ
ใกล้วงแล้วเพราะนั้นบั๊กทุกบั๊กเนี่ยเราไม่ควรจะมีเราควรจะเคลียร์
อ่า
อ่
อืม
แล้วที่สำคัญคือคิดน้อยๆเป็นคนละเอียดละออเป็นคนถี่ถ้วนได้แต่ต้องอย่าไปคิดเยอะหยุมหยิมต้องหัดปล่อยให้ลงปงให้เป็น
า อ่าโอเค
อืม
อ่ามันถึงจะมีความสุขต้องปล่อยวาง
ค่ะ ปล่อยวาง ค่ะ
จะไปเป็นคนคิดเยอะป่ะ
คิดค่ะ
คิดมาก
คิด
เลิกส่งไลน์
ต่อให้
คือคิด
นอยๆชอบชอบส่งไลน์นอยๆ
คิด
มาตอนเที่ยงคืน
นอยยังไงนอยยังไง
<laughs>
อย่าไปจริงจังมาก
อ่าค่ะ
ทุกอย่างในโลกนี้มันสมมุติเราทำดีที่สุดคือจบตรงดีที่สุด
โอเคค่ะดีที่สุดณจุดนั้น
เออดีที่สุดณจุดนั้น
อ่าอย่างนั้น
ถ้าเหมือนกันคบแฟนเนี่ยถ้าเขาเลิกก็อย่าไปเสียใจเพราะเราถือว่าดีกว่านี้ก็ไม่สามารถทำได้แล้วเออมันปลดปล่อยเลยนะ
อืม อืม
อ่า
มันปลดปล่อยเลยหมดกรรมต่อกัน
เข้าเรื่องขนลุก
ปลดล็อกปลดล็อกปุ๊บ
อืม
ปลดล็อกปลดล็อก
ปลดล็อกเลย
เลย
เพราะฉะนั้นจำไว้ว่าชีวิตเนี่ยทรงมาดีอยู่แล้วนะมีความเชื่อมั่นในตัวเองมีความ
อืม
ค่ะ
คิดอ่านเป็นของตัวเองมีความรับผิดชอบโดยทรงนะแล้วความคิดหยุมคิดหยิมคิดเล็กคิดน้อยอย่าไปคิดเยอะ
ค่ะ อย่าให้มาเป็นอุปสรรคของเราอ่า
อย่าให้เป็นอุปสรรค นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหวังว่าวันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ที่ พูดมาแล้วตรง
ถูกนะคะ ถูกเลย
เอาเงี้ย บ้าเดี๋ยว
เหลืออะไรนะ เมื่อกี้เหลือเท่าไหร่นะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า ให้เท่าพี่ตูนเลย
อ่ะ
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ตายแล้วเด็กพวกนี้
ใช่
ทำไมดวงมือเขาถูกเขียนมา
ใช่ไหมคะ งงมาก
อ่านได้ง่ายง่ายเลยนะพี่อ่านแล้วมันไม่มีทางหนีอื่นไหนมือ
ทำไมอยู่ดีทำไม
มาเลย
นี่เลยค่ะ
นี่คือพี่โบ้ทำไมรู้รู้เรื่องดวงเยอะขนาดเนี้ย
ค่ะ
ไม่พี่เป็นคนชอบอ่าน
อ๋อเหรอ
อ่า
แล้วพี่ก็ชอบศึกษา แล้วทั้งหลายทั้งปวงคือพอเวลาที่เห็นมือคนหลายๆคนนะ อันนี้พี่เคยเห็นมือของไฮโซท่านหนึ่ง
แล้วเราก็เป็นคนบอกว่าจะปล่อยกู้หรือไม่กู้หรือเปล่า
อุ้ยบ้า เห็นโง่เฮงจำได้ไหมสมัยก่อนเวลาเขาปล่อยกู้เขาดูโง่เฮง
ค่ะ
โง่เฮงนี่สำคัญ
อ๋อ ค่ะ
อืม
หน้าเลิกตาหัวเถิกโน่นนี่นั่นมันมีความ
อืม
นี่ไง
โง่เฮงโกงโง่เฮงดี
อืม
อืม
ใช่ป่ะโง่เฮงนี่สำคัญแต่พี่เนี่ยแค่เอาไว้ดูลายมือขำๆเพราะเมื่อก่อนเนี่ยพี่ต้องมีลูกน้องเป็นร้อย
อืม อืม อืมอืม
เวลาเราปาร์ตี้ปีใหม่เนี่ยการจะให้รางวัลคือให้ดูลายมือ
ตายแล้ว
ว้าย
โอ้
ลูกน้องกี่ร้อยอะคะเข้าแถวอะค่ะมาค่ะทุกคน
เอ้า มันเป็นมันเป็นแท็กติกโอ้ยเข้าแถวพี่บอกให้สามคนโอ้โหชิงรางวัลกันจ้าละวัน
อืม โอ้ โ
ทุกคน
มันเป็น
ห
เข้าแถวมาเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวให้ดูของพี่ก้อยก่อน
แท็กติกมันเป็นแท็กติก แล้วเราก็เรียนรู้เรา
อ่าต่อไปคือโง่
ใช
ก็เรียนรู้
เฮง่เดี๋ยวก่อน
น้องก้อย
อืม
คนนี้คือโง่เฮงคลั่งรักมา
เอ้ย
มาแต่ไกลนะครับน้องก้อย
เราคือวิกเก็ต
เราคือวิกเก็ตค่ะ
น้องก้อยเป็น
วิกเก็ต
น้องก้อยเป็นฝ่าย production ของเรา
อือหืออันนี้นี่ครอบครัวมาดีนะเนี่ย
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ทำอะไร
คุณพ่อคุณแม่ทำอะไร
เอออาชีพอาชีพ
อ๋ออาชีพเหรอคะแต่ก่อนแต่
ทำมาหากิน
รับจ้างรับจ้าง
ก่อนค้าขายแต่ก่อนค้าขายใช่ค่ะแต่ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่พักแล้วค่ะ
ค้าขาย หนูจบอะไรมา
หนูจบศิลปะค่ะ
ศิลปะคุณพ่อคุณแม่สนับสนุนส่งเสริม
คุณคุณแม่แล้วกันค่ะคุณพ่อคุณแม่แยกทางแต่ว่าคุณแม่สนับสนุนเต็มที่
แต่มี
อ่า
ใช่
ครอบครัวครอบครัว
เป็นครอบครัว
อ
ที่ดีมาก
ื่นๆ
ไม่เพราะบางคนเนี่ยเส้นชีวิตเขาอ่ะมันจะไม่ได้เกิดจากต้นมือจากจากนี้
คุณลุงคุณป้า อ่า
เห็นไหม พี่เนี่ยหรือหลายๆคนเนี่ยจะไม่ไม่มีเส้นที่สมบูรณ์ตั้งแต่ต้น
อืม
คนที่มี
อืม
ต้นนี่คือข้อมือตรงนี้นะคะ
เส้นเส้นนี่เลยตั้งแต่นี้ขึ้นมาหมายถึงว่า
อ่า
อันนี้เราไม่มี
ครอบครัว ลุงป้าน้าอาคุณพ่อ
อ๋อพื้นฐานครอบครัวดี
ใช่
เออสนับสนุนส่งเสริม
ของของหนูลุงป้าน้าอาดี
อ๋อ
เนี่ยคือเขาจะ
มากค่ะ
พื้นฐานครอบครัว
มีเส้นอย่างเงี้ย ใช่แล้วเขาเป็นคนมีความมั่นใจ
อ
อ่าครอืบครัวที่บ่มบ่มเพาะหนูมาเนี่ยแต่ไม่ต้องดื้อด้านมากเข้าใจไหม
ม อันนี้มีดื้อด้านอีกแล้วเหรอคะ
ค่ะ
ดื้อ
เส้นดื้อด้านมาบ่อยมากเลยนะคะนี่
พวก art art เนี่ยพี่คิดว่าพวก art art เนี่ยมันเป็น
เส้นไหนเอ่ย
character เนาะถ้าคุณไม่มีความดื้อ
โอเค
คุณก็ไม่มี
มันมารวมคนดื้ออะไรตรงนี้
คุณก็ไม่มีความ initiate
<laughs> ดวงคนดื้อหมดเลยสามคนนี้
อ่ามันก็ต้องมีความมั่นใจมันก็ต้องมีความคิดอ่านเป็นของตนเองดังนั้นเส้นของเขาจะชัดแต่เขาจะมีเส้นตัดเยอะมากไม่ใช่เป็นคนฉับพอมีใครทักปั๊บจะอ่ะ
ค่ะ อืม
อ่า
อ่า
อ่า ติดอ่าง
คือมีอ่ะมีอ่ะมีเบรกเข้าใจไหม
ติดอ่างเลย
ถ้าเป็นคนนี้กูไปเลยต่อให้
ไม่สน
อ่า
มึงเบรกกูก็ไปแล้วจ้าแต่
อ่า
อ่า
คนเนี้ยอื้ออะอื้อเออเหรอ
ฟังคำคน
เข้าใจไหมฟังเอามาคิดคิดให้เครียดแต่กูทำอยู่ดี
อืม
อ๋
เอ
เ
อ
ไอ้ที่ปวดหัวปวดตับและปวดใจเนี่ยเพราะคนทักเนี่ยมันทักเพราะมันเห็นบางเรื่องแต่ไอ้เนี่ยมันมั่นใจแต่มันเอ๊ะพอเอ๊ะปั๊บไม่เชื่อเขาเราก็เจ็บอ้าว
โอ้โห
อื
จริงเท็จไหมไม่รู้มาดูเรื่องเงินดีกว่า
ม
อืม
<laughs> อู้ตายแล้วย่ำย่ำแย่นี่
ตายแล้ว
ไม่ไม่ไม่คือเขาเก็บเงินได้ดีกว่าพวกหนูหนูแต่เขาก็ย่ำแย่เพราะว่าเงินมันไหลอ่ะมันมีช่องหนูเห็นป่ะว่าเงินเก็บเงินยากไหม
อุ๊ย อะไรนะไหล
ยากค่ะ
ยาก
ยากมาก
<laughs>
ไหลออกไป
หนูดูดิดูดิเนี่ย
เงินเหมือนทางผ่าน
เงินนี่ไหลลง ไหลลงทะเลไหลลงทะเลเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะนิสัยแต่ว่าเขาก็มีเส้นของของเส้นบารมีที่ดีนะคือมีเส้นอุปถัมภ์อยู่พอสมควร
เออเส้นอุปถัมภ์
ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูพูดจาอะไร
ค่ะ
โอ้ยอันดับหนึ่ง
เอ้านี่นี่
คน
อันเนี้ย
เส้น
นี้อันดับหนึ่ง
อุปถัมภ์
จริงป่ะ
กลับมาที่หนูมีอุปถัมภ์ไหมคะเนี่ย
อืม
เออหนูลำบากนิดนึงอะหนูไม่ห
หายเลยเนาะ
<laughs>
นูหนูไม่แดกหัวผู้ใหญ่ก็ดีเท่าไหร่แล้ว
ยายก้อยคืออุปผู้ใหญ่อุปถัมภ์อันดับ
คือ
อุปถัมภ์
หนึ่ง
คืออันนี้เขาต้องทำมาหากินเอง
สุด
อ๋
ต้องมีความฝีไม้
ๆเอออันเนี้ย
อ
ลายมือ
ไม่โดนเกลียดก็บุญแล้ว
อืม
อ่าไม่เกลียดก็บุญแล้วไม่ไม่กินผู้ใหญ่ก็ดีแล้วอย่าอย่า
เออโอเค
แต่อันนี้นี่เขายังมีเส้นอุปถัมภ์เวลาทำอะไรเสนองานอะไรมันมีความน่าเอ็นดูเป็นพื้นดวงเป็นพื้น
อื
อืม
ดวง
อ่
ม
แต่ละคนมีพื้นดวงไม่เท่ากันแต่การทำการหาได้มันขึ้นอยู่กับพื้นภูมิปัจจุบัน
า อ่า
อย่าไปยึดที่ดวงนะคะดวงมันเป็นแค่สมมุติ
อืม อืม
มันเรื่องของการสะสมทางสถิติมันเป็นเรื่องของโหราศาสตร์บางเรื่องถ้าเราไปยึดติดกับเขามากเราก็เป็นสายมูร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันเครียดเนาะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราเป็นสายแบบสบายๆแล้วก็ดูบ้างบางคนเช็คดวงนะคะในธุรกิจของการเงินเนี่ยคุณรู้ไหมว่าแวดวงที่พี่เจอทุกคนเกือบทุกคนนะผู้บริหารระดับสูงเขาเช็คดวง
ค่ะ
อืม
ทำ
มี
อืม
ธุรกิจปีนี้ปล่อยกู้เขาเช็คดวง
ใช้สมัครงานด้วยนะ แอบ
ตั้งแต่ตอนสมัครงานแล้วอ่ะพี่โบ
แล้ว อุ้ยสมัครงานอะไรวันที่เขาไปนั่งเป็นผู้บริหารระดับสูงเขาเอา
อืม อืม
โหลแก้วมาตั้งเอาดินสอสามสิบหกด้ามมาใส่เหลาปลายอย่างแหลมให้ทิ่มออกข้างนอกเออมันเป็นฮวงจุ้ย
ว้าย อืม
อืม
มันกันสิ่งอัปมงคลทั้งหลายแหละมันมีผู้บริหารระดับสูงทุกท่านเวลานั่งเลือกโต๊ะเลือกทิศ
อืม
ใช่ไหมคะเลือกฮวงจุ้ย
อ๋อ
เลือกทิศเหนือเลือกทิศใต้
อืม
อ่าบางคน
ของข้างหน้าของข้างหลัง
โอ้โหถูกต้องจำเป็นจำเป็นคือเชื่อไหมไม่รู้แต่อย่าลบหลู่ดีกว่า
อ่า อืม
อันเนี้ยพี่มีคนหลังกล้องไม่เชื่อเรื่องฮวงจุ้ยเลย
โอ้
ตากล้องของเราค่ะ
ไม่เชื่อเรื่องฮวงจุ้ยเล่ยฮวงจุ้ยเนี่ยนะมันเป็นแค่แท็กติกที่เรียกว่าฮวงจุ้ยแต่มันคือหลัก
ใช เหยียบหน่อย
ทางลม
มาอ่ะ
ทาง เอามือมาสิแหมบอกไม่เชื่อไม่เชื่อเนี่ยขอดูหน่อยสิ
อ่าจริง
ไม่เชื่อ
โอ้ยสุขภาพดีนะเนี่ยเรา
ครับ
อุ้ย
เนื้อฟูผิวดี
อุ้ยจริงเหรอ ปวดหลังทุกวันเลยครับ
คอลลาเจนเธอมีคอลลาเจน
เอาตายค่ะ
ไม่ใช่ดวงนะ หมายถึงเลือดฝาดที่มือมันดี
ไม่ใช่ดวง เออหน้าตาก็ไม่ดีนิสัยก็แย่
อุ้ย
อุ๊ย
ง
หน้าตาก็ไม่ดี <laughs> หน้าตาก็ไม่ดีนิสัยก็แย่
ช่วยด้วยครับพี่แจ๊พี่แจ๊ช่วยด้วย
คนนี้เก็บเงินดีที่สุดเลย ในบรรดาทั้งหมดที่ดูมา
เออ
อืม
นี่ไง
เพราะผมคิดว่าการเก็บเงินคือการช้อปปิ้งครับ
ว้าว
อ่า
เออ
เห็นไหมเห็นไหมทำไมถึงคิดอย่างนั้นน่ะ
อืม เพราะว่าผมเป็นคนชอบใช้เงินแบบแบบเหมือนเหมือนเวลาเราทำงานเหนื่อยเราก็อยากแบบซื้ออะไรสักอย่างเป็นของขวัญให้ตัวเองอะไรเงี้ยืแต่ของขวัญมันเยอะไปหน่อย
อ ม
อืม
ก็เลยต้องหาที่ลงที่มันแบบว่าสามารถเก็บเงินได้ด้วยอะไรเงี้ย
อืม โชคดีนะเขาใช้เงินนะเงินของเขาเนี่ย ไม่ได้ว่าเก็บไว้กับตัวได้เยอะๆนะ แต่เขาเป็นคนที่เอาเงินไป
ค่ะ
invest
อ
ไปืลงในเรื่องนั้นไปลงในเรื่องนี้แล้วมีความแตกต่างหลากหลายด้วย
ม
อืมครับ
แล้วเขาก็เป็นคนที่ศึกษาหาอ่าน แต่ก็เป็นคนที่ดื้อ
ทำไมเธอเป็นคนได้เรื่องได้ราวขนาดเนี้ยกิ๊ก
จริง
จริง
แต่หน้าตาดูไม่ค่อยได้เรื่องหรอ
เออ
ใช่
อะไรนะ หน้าตาไม่ดีนิสัยไม่ดี
แล้วดูของเรา
ไม่
เออ
ของเรา
<laughs>
แล้ว
คือเงินไหลออกแบบนี้
แล้วคนนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะผู้ชายหรือเปล่า
เออ
คือเป็นคนไม่คิดเยอะอะเด็กผู้หญิงพวกนี้ชอบจุกจิกชอบ
อืม
จุกจิกเหรอคะ
เขาชมแล้วก็ยังคิดอีก คนนี้เหรอ มึงบอกไม่ perfect กูกลับบ้านแล้ว
<laughs>
กูกูหลับฝันดี กูไม่มีปัญหา
เดี๋ยวไว้ว่ากันเดี๋ยวไว้ว่า
ดีค่ะจะนอนหลับ
เออ
ว่ากันพรุ่งนี้
กัน
คุณจะตำหนิคุณจะว่าหรือว่าไม่ perfect ไม่เป็นไรครับพี่ผมกลับแล้วปัญหาพี่นะผมไปแล้วเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้ แล้วเส้นดวงเขาดูดิเส้นมือเขาไม่มีอะไรเจ้าเนี่ยเหมือนเรา
อืม
เราก็เหมือนกันคือโอเคมีปัญหาเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันใหม่
อื
แต่เขาเป็นคนที่มีความกังวล
ม อืม
ใช่ไหมมีความแต่มันอาจจะมาตามอายุแต่คนนี้เขาน้อย
อืม
เนี่ยเขาชัดๆ
อืม
แต่เป็นคนที่ต้องทำงานทั้งชีวิตนะ
อ
ครับ
อ่าการจะหาได้การจะมาซึ่งทรัพย์การที่จะเก็บทรัพย์สินมาจากการต้องหาไม่ใช่มีเส้นวาสนาเหมือนคนอื่น
ืม
อืม
บางคนเนี่ยพี่เคยเจอเส้นวาสนาแบบ
ไม่รู้ว่าสนะอ๋ออ๋อ
อ
คือไม่ต้องทำอะไรเลยนะมันมีชาติตระกูลมาเองอะออ
ืม
อืม
ร่ามันมา
อืม
อยู่ไปดูมันจริง ๆ อันนี้พี่เนี่ยไอพี่ก็เป็นคนไม่มีดวงทั้งชีวิตนะต่อให้พี่มีเงิน
ครับ อืม
พี่ก็ไม่สามารถจะนั่งเฉยๆพี่ต้องทำงานไปทั้งชีวิต ชีวิตของเราคุณค่ามันคืองาน อันนั้นก็โชคดีไป
อืม
ใช่ครับ
เราชอบ
อันก็เรื่องจริง
อืมอืมอืม
แต่พอเวลาทำงานแล้วดวงบางดวงอ่ะ พี่ได้เกษียณมาหลายปีแล้วแต่ตั้งแต่เกษียณมางานงอกทุกปี
อืม
เห็นไหมมันเหตุผลเพราะอะไร
อืม
เพราะ job value เรามันไม่ได้อยู่ที่
อืม
full time job หรือ part
อืม
อืม
อืมครับ
time job
อืม
มันอยู่ที่คุณค่างาน คุณค่าคำปรึกษา
อืม
คุณค่าการทุ่มเทกับสิ่งที่เราให้ความเห็นเราวิเคราะห์เจาะลึกเราเล่นจริงเจ็บจริงกับเขาด้วย
อืม ครับ
งานงอกทุกปี
อืม
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็แทบจะแบบ อยากทำงานสบายนะแต่แม่งยากขึ้นเรื่อยๆนึกออกไหม
อืม
นึกออก
อ่า เขาเชื่อมือมั่งเขาโดนหลอกมั่งอะไรก็แล้วแต่ แต่พี่เป็นคนที่จบก็คือจบ
ครับอืม อืม
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่โกงไม่
ไม่โลภ
ทุรยศ อ่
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 า ไม่โลภ
ามันต้องมีอย่าง
า
ไม่โลภไม่มีอะไร
นี้
too good to be true ทุก
ครับ
อ่า
อย่างต้องแลกมาด้วย
และล่าสุดก็มาเปิดรายการเป็นของตัวเองแล้วด้วย
อันนี้ก็ตกตกกระไดพลอยกระโจนอันนี้ก็ตกกระไดพลอยกระโจนนะก็
งงมาก อ่า พี่ Jumbo ค่ะเราก็ถ้าสมมติว่าหนูมีคำถามหนึ่งคือพวกหนูเนี่ยมันคือมีลายมือมาให้พี่ Jumbo ดูแต่ถ้าคนทางบ้านรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันทำยังไงก็ไม่รวยเหมือนแบบโทษดวงอะแบบฉันพยายามอย่างสุดชีวิตสู้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่รวยสักทีทำยังไงก็ไม่ดีไม่ขึ้นอันเนี้ยจะเกิดจากอะไร
อืม
เกิดจากวิธีคิดของตัวเอง
อืม
อืม
ชัดๆเลยนะคะรวยหรือไม่รวยเนี่ยไม่ใช่พอยเพราะคนรวยตั้งเยอะที่ไม่สุข
อ่า
คุณเคยเห็นไหมคนรวยเศรษฐีทั้งหลายแหล่เนี่ยที่เขาป่วยๆคนรวยแต่ละคนหาความสุขไม่เจอ คนรวยแต่ละคนไม่สามารถที่จะ support need ของตัวเองอ่ะมีเงินก็แล้วกินเหล้าก็แล้ว
อืม
มันไม่เติมเต็มอ่า
มีหมดทุกอย่าง รถก็ขับเฟอร์รารี่กินอาหารมื้อหนึ่งห้าหมื่นต่อหัวแต่มันไม่มีความสุขดังนั้นความรวยไม่ใช่การตอบโจทย์ของความสุขในชีวิตหาความสุขให้เจอว่าอะไรคือสิ่งที่ fulfill
อืม
คำว่า self esteem คืออะไรที่มันตอบสนองความอิ่มความเต็มความปิติของตัวเองเช่นบางคนไม่ต้องรวยมากมีบ้านหลังเดียวมีคอนโดผ่อนอยู่ยังดูแลพ่อแม่ที่แก่เฒ่าแล้วก็ทำงานเงินเดือน สามสี่หมื่นแต่มีความสุขกับการดูแลต้นไม้ในบ้านอ่านหนังสือดูเว็บที่ชอบฟังพอดแคสต์ที่สนุกแล้วก็ฟังเพลงใช้ชีวิตธรรมดา
อืม
อืม
รวยไม่ใช่โจทย์นะแต่ทำยังไงให้หนึ่งเราสามารถมีความสุขกับสิ่งที่เรามีโลกนี้ค่ะมันมีแค่สิ่งที่เรามีอยู่อย่าไปแสวงหาสิ่งที่ถ้าเรามีร้อยพูดตรงๆนะคนเดี๋ยวนี้แก็บมันเยอะ คนรวยมากๆเขาก็รวยต่อไปเรื่อยๆเพราะต้นทุนเงินเขาไม่เท่าเรา
อืม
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 แล้วถ้าเรามีน้อย
เขามีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะ
ใช
เขามีเครื่องไม้เครื่องมือเขา
ด้วย
่
เข้าถึงมีคนมาบริหาร
มีเครื่องทุ่นแรง
เขามีเครื่องทุนแล้วเขามีพันล้านเอางี้พันล้านนะนั่งเฉยๆดอกเบี้ย
อืม
สามเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
มาแล้วอ่ะไม่ต้องทำอะไรเลย
เขาต้องทำอะไรอ่ะ
สบายอืม
สามสิบล้านแล้วนะเขานั่งเฉยๆอ่ะเขาได้เงินใช้เดือนละสองล้านห้า
อืม
อืม
เขาไม่ต้องทำอะไรแล้วแล้วคุณคิดว่าอย่างเราอ่ะกว่าจะหาสามสิบล้านทำไง
อืม
อืม
ดีดดีด
ทำงานทั้ง
ก็นี่ไง
ดิ้น
ชีวิต
ทำงานทั้ง
ดีดดิ้น
งานทั้งชีวิต
ชีวิตทำงาน
เออ
ดีด
ตลอดชีวิต
ดีดดิ้นทั้งชีวิตถูกไหมคะ
สู้ชีวิต ยังยังไม่ถึงเอาอย่างนี้
ใช่
เพราะฉะนั้นคำว่ารวยนะสำหรับพี่ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าทุกวันนี้พี่ก็ไม่รวย
อ่า
แต่พี่เชื่อว่าพี่เป็นคนมีความสุข อิ่มเอิบเปรมปรีจากการให้ จากการที่เรามีความรู้ในประสบการณ์การทำงานชีวิตเราก็เอาความรู้ไปช่วย เอส เอ็ม อี
อืม
ช่วยผู้ประกอบการช่วยเพื่อนอะไรที่เราสามารถให้ความรู้ได้ พี่ก็ยินดีที่จะให้ความรู้กับน้องๆในบางเรื่องที่เป็นประสบการณ์ตรงอาจจะข้ามเจนเพราะ baby boomer ก็อาจจะโหรุ่นป้าไม่ป้า
เออจะมีปลารักษา
Jumbo ไม่มีป้านะลุงก็ไม่รู้แต่อย่างไรก็ตามไอ้ความสุขในชีวิตของพี่ต่อให้ไม่รวยทุกวันนี้พี่ก็ไม่รวยพี่ไม่ขับรถพี่ใช้
อืม
Uber
อืม
พี่ใช้ Grab แล้วพี่ก็ชอบขึ้นรถไฟฟ้า พี่ทำงาน สี่ห้า job ก็เป็น part time ใช้ชีวิตที่เราเลือกได้ไม่ full time job ไม่นั่งหลังขดหลังแข็งเอาเงินเยอะๆแต่พี่ขอเก้าโมงครึ่งสิบโมงแล้วก็สามโมงวิ่งหนีรถติด
อืม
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 แล้วก็สามารถที่จะทำงานสามวันสี่วันฉันก็ยินดีให้ประสบการณ์เธอฉันก็ยินดีแชร์ จะออนไลน์จะออฟไลน์ไม่มีปัญหาถ้าคุณรับเงื่อนไขชีวิต ชีวิตต้องอยู่ด้วยการเลือกได้อย่าให้เขาเลือกเราให้เราเลือกเขา
อืม
ถ้าเขาเลือกเราเราต้องอยู่ใน condition ชีวิตเขาเราเหนื่อย แต่ถ้าเราเลือกเขาเราอยู่ใน condition ชีวิตเรา ใช้ชีวิตให้มันมีความสุขอย่าใช้ชีวิตรวยๆเพราะนั้นท่านต้องเข้าใจว่าเดี๋ยวนี้นะในจีนในอะไรก็ตามเขาเป็น Luxury Humble กันแล้วเขาเป็น
อืม
อืม
Quiet Luxury
Quiet Luxury กันแล้วเขาไม่มาอวดรวยเขาใช้ชีวิตง่ายๆสมถะอยู่อย่างมีความสุขแต่ไม่สามารถที่จะมานั่งดูถูกฉันนะฉันมีความ self-esteem ฉันสูง
อืม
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 แล้วก็เงินทองที่มีมันเป็นของสมมุติเนาะตายไปก็เอาไปไม่ได้
อืม อืม
ทำยังไงมากกว่า
อืมแสดงว่าดวงก็ส่วนหนึ่งแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราจะคิดยังไงมากกว่า
ใช่พื้นดวงที่ดีแข็งแรงเนี่ยมันก็ช่วยทำให้เราอะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เวลาเขาพูด
อ่า
ใช่ไหมผู้ใหญ่อุปถัมภ์เนี่ย
ค่ะ
อืม
พี่เนี่ยมีคนดูดวงให้พี่ตั้งแต่ตอนเด็กซึ่งพี่เป็นคนไม่ชอบดูดวง
กลายมาว่าต้องดูเอง
ต้องดูต้องดู
โอ้เขาก็ดู
เป็นคนดู
ให้
เออมีคน
มีดูให้
แทน
ดูมีคนดูให้แล้วคนที่ดูเนี่ยทักตั้งแต่พี่ยังเด็กเลยนะว่าดวงเนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
เด็ก
อื
ๆอืม
แต่เสียดายว่าถ้าเป็นผู้ชายจะรุ่งกว่านี้เออเขาพูดตั้งแต่เราเด็กๆอ่ะแล้วพอโตมาเราก็ทำมาหากินทำงานแล้วเราก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายแหละที่ให้โอกาสโอกาสในการทำงานนะพี่ไม่ได้จบเมืองนอกใช่ไหมแล้วพี่ก็ไม่ได้จบการเงินพี่จบรัฐศาสตร์แต่พี่ทำสายการเงินมาตลอดโอกาสเกิดจากครูพักลักจำโอกาสเกิดจาก
ม อื ม
value ที่เราสร้างพี่ตูน
อืม
ไม่ได้อยู่ที่เขามีบริษัทใหญ่เราอยากไปทำงานด้วยจังแต่เราสร้างเนื้องานที่ใครจ้างเราก็ต้องรู้ว่าเรามีคุณค่าตรงไหน
อ่า
อืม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 
แล้วคนที่เขาแนะนำอีกเรื่องหนึ่งเป็นเทคนิคในชีวิตพี่เลยนะพี่อายุยี่สิบห้าพี่จะชอบคบคนอายุสามสิบห้า
อืม
อื ม
พี่ไม่รู้พวกหนูเป็นไหมคบผู้ใหญ่เราได้ประโยชน์
อืม
เวลาพี่คบเพื่อนนะเพื่อนชอบด่าบอกว่าถ้าคบรุ่นเดียวกัน
จะไม่ได้อะไรอ่ะ
บางทีพี่คิดว่าเพื่อนอ่ะเขาโตไม่ทันเราไงบางทีเราคุยแก่เฮ้ยคบเพื่อนรุ่นเดียวกันรุ่นน้องเนี่ยเราจะไม่ได้เชิงประโยชน์ในความคิดความเติบโตสักเท่าไหร่ต้อง
เออ
อืมอืมอืม
บอกอย่างนี้นะ เพราะว่านี่จากประสบการณ์ที่เลยพี่เนี่ยคบแต่รุ่นเดอะมาแล้วโอกาสในงานที่พี่เติบโตขึ้นเพราะผู้ใหญ่เนี่ยไม่เห็นเราเป็นคู่แข่งผู้ใหญ่มีความคิดคำแนะนำดีๆให้เราเสมอแล้วผู้ใหญ่จะแนะนำให้เราเนี่ยไปในจ็อบที่โตกับตัวเราเองแต่ไม่เท่าเขาแต่ถ้าเป็นเพื่อนมันจะแนะนำเราไปเป็นหัวหน้ามันไหม
อืม อืม
อืมนึกออก
เฮ้ยมีจ็อบผู้จัดการมาเป็นนายฉันมาหน่อยดิตูน
อ่า
อ่า
ไม่นะไม่ไม่ไม่เพื่อนก็จะคิดว่าเราโตไม่ถึงเหมือนกัน
อืมอืม
เพื่อนก็จะคิดว่ามึงก็ไม่ได้เก่งกว่ากู
อืม
เพื่อนก็จะคิดว่าไม่ใช่หน้าที่แต่ถ้ามีรุ่นพี่ดีๆมีลูกพี่ดีๆเอ้ยจ็อบนี้เหมาะกับตูนจ็อบนี้เหมาะกับก้อยจ็อบนี้เอ้ยเหมาะกับหนูเฮ้ยลองดูเดี๋ยวพี่หนักหนุน
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเรามีคุณสมบัติที่เหมาะสมในการที่ไม่เกกมะเล็กเกเรพี่แนะนำว่าเราควรคบเพื่อนที่รุ่นเดอะนิดนึง senior นิดนึง
อ๋อเพื่อนใช่ไหมครับ
มุมมองเพื่อนเพื่อน
อ๋อ
เพื่อน
เพื่อน
นึกว่าอย่างอื่น
โอ้
ว้ายเป็นเหตุผลที่ยิ้มสินะ
นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้วันนี้ก็หวังว่าพี่ๆน้องๆทั้งหลายนะเอาดวงมาดูเนี่ยเพื่อเป็นเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการใช้ชีวิตบางช่วงบางอันมันก็มันก็สะท้อนจริงๆนะอันนี้เป็นเป็นเป็น
ค่ะ
อืม
ข้อมูลทางสถิติพี่เจอมาเยอะแล้วเวลาพีดิกไม่เคยเจอกันแล้วเห็นเส้นเนี่ยทำไมถึงพูดว่าเฮ้ยมันรู้ได้ไงว่าว่าเราจุกจิก
ค่ะ อืม
อืม
คิดมากรู้ได้ไงว่าว่าเราเป็นคนดื้อมันมาจากเส้นดวง
อืม
นะอันนั้นเป็นพื้นแต่ทุกอย่างมันแก้ได้มันเป็นวินัยมันเป็นวิธีการคิด ก็หวังว่าวันนี้ในหลายๆ episode เนี่ยเราก็เคลียร์ bug ของทุกๆคน วันนี้เราเคลียร์ bug ของน้องๆในกอง
บักแบบมูมูแต่สำคัญ
มูมู แล้วก็เผื่อแผ่ไปถึง
บักแบบมูมูแต่สำคัญมากนะ
ผู้ชมด้วยว่าอาจที่พี่
ใช่
Jumbo พูดไปในวันนี้นะคะ มันอาจจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร แนวทางในการแบบเอ้ยการเก็บการออมต่างๆอ่ะไม่เราไม่
อืม
เออ
ได้ให้พี่ Jumbo มาดูเส้นได้ทุกคน
อย่าไปแพ้ดวงอย่าไปแพ้ดวง
อย่าไปแพ้ดวงถ้า
อืม อืม
ดวงเป็น
คุณแน่อย่าแพ้ดวง เออ
<laughs>
เราก็คืออ่าเนี่ยฟังแล้วแอบจดไปได้เลยนะคะทุกคน
นะคะ อย่าลืมกด
Subscribe ค่ะ กดไลค์ กดแชร์
นะคะขอบคุณค่ะ
อ่า ขอบคุณค่ะ
กับรายการ Jumbo เคลียร์บัคครับ
ขอบคุณค่ะ
เย้